พระธรรมสดุดีบทที่เจ็ดสิบหก การประกาศถึงความรุ่งเรืองของพระเจ้า ในยูดาห์เขารู้จักพระเจ้า ในอิสราเอล พระนามของพระองค์ใหญ่ยิ่ง ที่ประทับของพระองค์ตั้งอยู่ในซาเลม ที่พำนักของพระองค์อยู่ในซิโยน ที่นั่น พระองค์ทรงหักลูกธนู ทั้งโล่ ดาบ และการยุทธ เสลา พระองค์ทรงรุ่งโรจน์สูงยิ่งกว่าภูเขาที่มีเหยื่อ ด้วยว่าคนใจเข้มแข็งถูกริบข้าวของ เขาหลับไป ชายฉกรรจ์ทั้งสิ้นไม่สามารถใช้มือของเขาได้อีกแล้ว โอ้ ข้าแต่พระเจ้าของยาโคบ พอพระองค์ทรงขนาบทั้งรถม้า และม้าก็ล่วงลับไป แต่พระองค์เจ้า พระองค์ทรงเป็นที่น่าคร้ามกลัว เมื่อพระองค์ทรงกริ้วขึ้น แล้วใครจะยืนอยู่ในสายพระเนตรของพระองค์ได้ พระองค์ทรงลั่นคำพิพากษามาจากฟ้าสวรรค์ แผ่นดินโลกก็กลัวและนิ่งเงียบ เมื่อพระเจ้าทรงลุกขึ้นพิพากษา เพื่อช่วยผู้ถ่อมตัวทั้งสิ้นของแผ่นดินโลกให้รอด เสลา แน่ล่ะ ความโกรธของมนุษย์จะสรรเสริญพระองค์ และความโกรธที่เหลืออยู่นั้น พระองค์จะทรงยับยั้งไว้ จงปรนนิบัติพระเจ้าด้วยความยำเกรง จงปฏิญาณต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลาย และจงปฏิบัติตาม ให้คนที่อยู่รอบพระองค์ นำของกำนัลมายังพระองค์ ผู้ซึ่งเขาควรเกรงกลัว พระองค์จะทรงตัดดวงจิตของผู้ครอบครองทั้งหลาย พระองค์ทรงเป็นที่น่าคร้ามกลัวแก่บรรดากษัตริย์แห่งแผ่นดินโลก